เคยสงสัยกันไหมครับว่าโครงการจีโนมมนุษย์คืออะไร และความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกับจีโนมของมนุษย์ มีความแตกต่างกันอย่างไร ในวันนี้นะครับ ผมครูนุจากช่อง Inspiring Science by ครูนุจะชวนทุกคนไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับโครงการจีโนมมนุษย์ถอดรหัสหนังสือแห่งชีวิตกันครับ นักวิทยาศาสตร์ถอดรหัสหนังสือแห่งชีวิตด้วยโครงการจีโนมมนุษย์ ซึ่งเป็นอภิมหาโครงการทางเทคโนโลยีชีวภาพ ที่ได้ศึกษาจัดทำแผนที่จีโนมมนุษย์ อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่า จีโนมคืออะไร จีโนมเป็นคำใหม่คำหนึ่งของสาขาวิชาพันธุศาสตร์ และอณูชีววิทยายุคใหม่ หมายถึงข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องประกอบด้วยสารพันธุกรรม โดยอาจอยู่ในรูปของ DNA หรือ RNA สำหรับเก็บรหัสเพื่อใช้ในการสร้างโปรตีนที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ซึ่งในสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ได้แก่ สัตว์และพืช โดยนับรวมส่วนที่เป็นยีน และส่วนที่ไม่มีการถ่ายทอดรหัสด้วยคำว่าจีโนมใช้ครั้งแรกเมื่อค.ศ. 1920 โดยฮันวิงเลอร์ ศาสตราจารย์ด้านพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮัมบูร์ก ประเทศเยอรมนี พจนานุกรมภาษาอังกฤษ ฉบับออกฟอร์ดเสนอว่าคำนี้มาจากการผสมระหว่างคำว่า ยีนกับโครโมโซม จีโนมมนุษย์ถูกค้นพบเมื่อประมาณ 50 ปีก่อน ณ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ และได้พบว่ามีคุณประโยชน์อย่างมาก จึงได้มีการศึกษาวิจัยมาตลอด ก่อนจะเกิดโครงการจีโนมมนุษย์ในปี ค.ศ. 1999 เป็นการศึกษาการเรียงตัวของรหัสทางพันธุกรรม หรือ Genetic Code ทั้งหมดบนสาย DNA ในโครโมโซมต่างๆ ทั้งหมดของเซลล์ ซึ่งเกิดเป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือของนานาชาติ ริเริ่มโดยกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆ อีก 5 ประเทศ ได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี ญี่ปุ่น และจีน โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ที่จะทำการถอดรหัสทางพันธุกรรม ที่เก็บอยู่ใน DNA ของมนุษย์ โดยการหาลำดับนิวคลีโอไทด์ของจีโนม ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดบนโครโมโซมทั้งหมดของมนุษย์จำนวน 23 คู่ มีประมาณ 3,000 ล้านนิวคลีโอไทด์ โดยใช้เครื่องมืออัตโนมัติ และคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง โครงการนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ 14 เมษายน ค.ศ. 2003 เควกเวนเทอร์แสดงให้เห็นว่าแมลงหวี่มียีนประมาณ 13,500 ยีน โครงการของจอห์นซันสตันที่หาการเรียงตัวของเบสในพยาธิซีโนแรปดิทิสคริเกนซึ่งเป็นพยาธิตัวกลมขนาดเล็ก พบว่ามียีนทั้งหมด 19,000 ยีน โดยให้เหตุผลไว้ว่า ร่างกายของมนุษย์มีความซับซ้อนมาก จำเป็นต้องใช้ยีนมากกว่านั้นอีกมาก เพื่อเขียนคำสั่งทางพันธุกรรม มนุษย์มียีนประมาณ 100,000 ยีน และมีบริษัทไบโอเทคแห่งหนึ่งอ้างว่า ได้แยกยีนได้ถึง 300,000 ยีนในร่างกายมนุษย์ การตีพิมพ์เรื่องการเรียงตัวของจีโนม 2 ลักษณะ ในปีค.ศ. 2001 นั้นค่อนข้างน่าประหลาดใจ การวิเคราะห์เสนอว่ามียีนเพียง 30,000 ถึง 40,000 ยีน และจำนวนที่นับได้ล่าสุดมีประมาณ 21,500 ยีน ซึ่งมากกว่าของม้าน้ำเล็กน้อย และน้อยกว่าของหนูอยู่บ้าง จึงอาจกล่าวได้ว่าความซับซ้อนทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิต และจำนวนยีนที่เป็นรหัสของโปรตีน มีความสัมพันธ์กันน้อยมาก ความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกับจีโนมของมนุษย์กับจีโนมของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆ ก็เป็นที่ชัดเจนว่ามียีนมนุษย์จำนวนน้อยมากที่มีลักษณะเฉพาะจริงๆ เพราะส่วนใหญ่แล้วพบในสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆด้วย ประมาณร้อยละ 99 มีลักษณะคล้ายกับของลิงชิมแปนซี และประมาณร้อยละ 97.8 เหมือนกับของหนู การคัดเลือกโดยธรรมชาติไม่ได้สักแต่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นยีนที่ทำหน้าที่ได้ดีจึงมักจะถูกเก็บโดยวิวัฒนาการ รหัสที่คล้ายกันจะสร้างโปรตีนที่คล้ายกัน และทำหน้าที่ในสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกัน ตัวอย่างเช่น ทั้งมนุษย์และหมูมียีนอินซูลินคล้ายๆกัน ดังนั้นอินซูลินจากหมูจึงใช้รักษาโรคเบาหวานในคนได้ วิวัฒนาการมักจะไม่ตัดยีนใดยีนหนึ่งออก หรือสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ดังนั้นในแง่นี้จึงอาจไม่ใช่เรื่องแปลกที่พบว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่จะมีจำนวนยีนใกล้เคียงกัน สิ่งที่มักเกิดขึ้นก็คือ จะมียีน 2-3 ยีนทำหน้าที่ใหม่ๆ ในขณะที่วิวัฒนาการกำลังก้าวหน้าต่อไป ยีนจำนวนมากเกิดการกลายพันธุ์เล็กน้อย ซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่ยอมให้ยีนทำสิ่งใหม่ๆได้ ตัวอย่างเช่น ยีนของมนุษย์ FOXP2 มีอยู่ทั้งในลิงชิมแปนซีและหนู แต่ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์กลับแตกต่างจากที่อยู่ในชิมแปนซี 2 แห่ง และแตกต่างจากหนู 3 แห่ง การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจส่งผลต่อวิวัฒนาการในการพูด เพราะคนที่มีความผิดปกติของ FOXP2 จะมีปัญหาในเรื่องของภาษา ข้อแตกต่างมากมายระหว่างคนและสัตว์ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเรามียีนใหม่ๆที่ต่างจากยีนในสัตว์อื่น แต่เป็นเพราะว่ายีนที่ใช้ร่วมกันเกิดการเปลี่ยนแปลง จึงทำให้เกิดการทำงานที่เปลี่ยนไป ในแบบที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ข้อแตกต่างระหว่างมนุษย์ แน่นอนว่ามนุษย์แต่ละคนมีความคล้ายกันในเชิงพันธุกรรม มากกว่าระหว่างคนกับชิมแปนซี เมื่อวัดจากมาตรฐานการวัดโดยทั่วไปร้อยละ 99.9 ของจีโนม ของทุกคนบนโลกนี้มีความคล้ายกัน เราต่างมียีนชนิดเดียวกัน ยกเว้นในกรณีที่อาจเกิดขึ้นได้ยาก นั่นคือการที่ยีนหนึ่งยีน หรือมากกว่านั้นหายไปอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามร้อยละ 0.1 ของ DNA ที่ไม่เหมือนกัน ก็ยังสร้างความแตกต่างอยู่มาก เพราะในจีโนมมีถึง 3,000 ล้านคู่เบส และยังมีที่ว่างมากพอถึง 3 ล้านที่ ที่ทำให้เกิดความแตกต่างใน DNA ของมนุษย์ได้ ความแตกต่างแบบนี้เกี่ยวข้องกับการสุ่มแทนที่เบสหนึ่งตัวบน DNA ตรงบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้ เรียกว่า Single Nucleotide Polymorphism หรือ SNPs ซึ่งอ่านว่า SNP SNPs หลายตัวไม่ก่อให้เกิดผลกระทบเลย รหัสพันธุกรรมที่มีตัวซ้ำทำให้การเปลี่ยนแปลงบางอย่างไม่มีผลต่อการเรียงตัวของกรดอะมิโนในโปรตีน อย่างไรก็ตาม SNPs ตัวอื่นๆ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบนโปรตีนที่สร้างโดยยีน หรือเปลี่ยนแปลงวิธีที่ DNA ขยับควบคุมการแสดงออกของยีน SNPs เหล่านี้เป็นวิธีหลักๆ วิธีหนึ่งที่ทำให้พันธุกรรมแต่ละบุคคลต่างกันออกไป บ้างก็มีผลกระทบชัดเจน โดยทำให้ลักษณะเปลี่ยน เช่น สีของผมและสีของตา บ้างก็เป็นอันตรายกว่า ไม่ว่าจะทำให้เกิดโรคโดยตรง หรือเปลี่ยนวิถีของเมแทบอลิซึมซึ่งทำให้บางคนไวต่อสภาพบางอย่าง SNPs จึงมีส่วนที่ทำให้เกิดความแตกต่างส่วนมากในชีวิตมนุษย์ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการจีโนมมนุษย์ถอดรหัสหนังสือแห่งชีวิตที่นำมาฝากทุกคนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ